สวัสดีัดีค่ะเป็นไงบ้างลูกเรียนจบหรือยังละ่ะมีงานทำไหมไม่ตายจริงเป็นไปได้ไงลูกป้าขึ้นมหาลาัยไดท้ทั้งที่อายุเท่านหนูเลยวัด <What? S 1> อ้อลืมไปลูกป้าได้ทุนเรียนฟรีก็พอดีเขาเป็นอัจฉริยะแต่ว่าหนูน่าใจค่ะเทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพ่อแม่ก็่เนหนื่อยหน่อยนะมีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวัน <c oughs> สละเอือ กก่ <G ül> บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแปลงนะทําไมมันไปหนักหัวคุณป้า <G ül> มีลูกสาวเรียนดีแล้วอยังไงอะคะคือหนูจําเป็นต้องรู้แม่พูนมาซสียาวทำหน่อยใครเขา <G ül> อยากฟังแม่มไม่จังสลแม่ป้า สังสอนมายังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบั่นพนคนอื่นแล้ะอวดตัวเองแบบน,นี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโมข้างนอกระเยอะเชียร์ของเหงาลวสีคันนี้อยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไป <c oughs> อยาให้พูดเลยค่ะเรื่องป้านามีโยเด็กคนนี้แล้วก็เออสมัครไอจีหน่อยจะได้รู้สตอรี่ลูกสาวว่าทำอะไรลาสุยใส่เกงไหนเต้นเด็กยศไรอยู่ในห้องนอนตัวเองอุ๊บ <c oughs> ไปแล้วคะ่ะมีรถถอออมารับก็คนเดียวกับที่ให้ถุนตานั่นแหละ